เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ยังไม่มีเลยไม่มี
เฮ้ยเฮ้ยตายเนี่ยตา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 ย
มาเอาทำไมเนี่ย
ไม่ตลกอ่ะ
ตาย
เฮีย
เห็นปะ
มวย
เราแรงมากเลยนะตอนนี้เพราะถ้าเรายิงเนี่ยไอ้ซุปเนี่ยดูดิดูมันโดนดิ สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมเบคอนเจมโค Channel อะเนื่องจากเด็กๆเรียกร้องมาอยากให้เจแบบทำสอนเล่นตัวละครต่างๆในเกมนะก็เจมก็เออทำก็ได้เด็กๆร้องเว้พี่สอนหน่อยพี่สอนหน่อยอยากเก่งแบบพี่เจมทำไงครับนี่ธรรมดาก็ต้องมาดูคลิปเจมโคดิจะได้เก่งๆก็วันนี้เจมจะมาสอนเล่น Lindis นะวิธีฟาร์มยังไงให้เร็วนะจริงๆอะ Lindis อะมันมีสูตรฟาร์มหกหลุมนะแบบว่ายิงในพุ่มได้หมดเลยนะเจมก็ไปบอกในเกมนะว่าเป็นยังไงก็ก่อนจะไปชมกันก็ฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของเจมด้วยนะครับผมถ้าใครชอบและอยากให้เจมสอนตัวอะไรเนี่ยก็สามารถพิมพ์บอกกันได้นะโดยล่างคลิปนะเป็นข้อความบอกเจมได้นะว่าพี่สอนเล่นตัวนี้หน่อยสอนเล่นตัวนั้นหน่อยตัวไหนก็ได้นะแบบว่านอก meta ก็ได้หรือว่าตัวกินเกียนก็ได้นะซึ่งแบบว่าแบบว่าอยากให้สอนนะ ว่าสอนแบบว่าทำไงดีอะพี่ผมอยากเล่นตัวนี้เก่งๆอะแต่มันไม่อยู่ใน meta ได้เลยเดี๋ยวพี่จะทำให้ดู ก็ไปชมกันเลยนะครับผม Lindis จะเป็นไง
ให้ผมช่วยแบบพี่ชาย
นิดนึงก็ดีมันมันเริ่ม <coughs> เลท
โอ้ย
ยังช้ากว่านิดนึง
โห
ถ้าเริ่มบูมันจะฟาร์มไวนะเพราะว่ามันจะปา สองสองฝูงได้ แต่อันนี้มันก็ไวอยู่ดีแหละเพราะเจมเก่ง <laughs> เป็นไงเฟียวเฟียวคือเจมจะบอกว่าคือ creep ทุกตัวสามารถยืนยิงในพุ่มได้นะแล้วจะทำให้เราฟาร์มไวนะอันนี้ก็ยืนตรงนี้นะ นี่ยืนตรงนี้มันจะไม่หลุดนะหมายจริงมันจะไม่หลุดนะถ้าเราแบบว่าฟาร์มจากข้างบนลงมาหรือไม่ถ้าเราหาเหลี่ยมดีๆอันนี้เจมรีบนะ
เกมก็เบี้ยวอะไรวะ
นั่นดิเฮ้ยเฮ้ยตรงกลางเจ็บหมดเลยเนี่ยจะตายนะเฮ้ยเฮ้ยได้นะ
โอ้ยเฮียสแต็กห้า
เฮ้ยสวยงานอีกทีนึง
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
หมดวะพี่
สวยเฮ้ยได้อีกว่าได้อีกเฮ้ยได้อีก
สวย
ไอ้เหี้ยติดพิษห้าสแต็กไอ้สัส
เฮ้ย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 ดูเทหน่อยดูเทหน่อย เฮ้ยเอาหมดเอาหมดเอาหมดหมดจริงป่ะหมดจริงหมดจริง
เอาเฟขวาเอาเฟขวา
เอาให้หมด เอ
เออ
อเจมโคสาม assist เป็นไงล่ะเออดีจริง
เฮ้ยเฮลมี
เอ้ยหนึ่งวะ
ๆไอ้นิวโอ้ยเล่นไม่เป็นแถมโยนออกอ่ะมือออกมือออกมือออกจากตี้กูไปไป
ออกนะออกนะออกนะ
มือออกจากตี้กูไปไปส่วนตัวนี้ก็ยืนพุ่มนี้นะปลายพุ่มนี้ได้ อันนี้เรา
มันจบบนนะพี่ชาย
จัดไป อันนี้เราก็จะเน้นฟาร์มให้อุ้ย
อีกที
มันมาไล่มันมาไล่กูอยู่ในป่าช่วยด้วย
อุ้ยโดน
ว้าว
รอด้วยรอด้วย
โอ้เยอะเยอะเยอะกลางเยอะกลางเยอะกลางสี่กลางสี่
เฮ้ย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 พี่ซุป เด็กก็เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหไม่สี่ห้าสี่ตัว
ฮะสี่สี่ถูกแล้วพี่
อันนี้เราต้องรีบฟาร์มนะเพราะว่าเราบวกตรงกลางนานไปแล้ว
มังกรเลยจะแล้วว่ะเฮีย
wave ที่สำคัญเลยนะต้องไล่ไล่เนี่ยตัวมันจะยืนตีตรงนี้ได้แล้วก็ เราต้องไล่ wave ป่าให้ไวนะเพราะถ้าเราเล่นเป็น carry ป่าเราควรฟาร์มให้ไวได้ได้นะเว้ยไอ้นิวรีบเคลียร์นิวรีบเคลียร์ เอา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 
เฮมันเป็นเหี้ยอะไรกับกูเนี่ย
นิวนิวเห็นป่ะ
เห็นอยู่เห็นอยู่พี่
เทกันลงไปนะ
เออสวย
โอ้ยเฮียเจ็บเจ็บเจ็บ
เทนเทนเทนหลุยหลุยเทน ระวัง
พี่พี่ดูเลือด
ไม่ไม่ให้ให้ดู
เฮ้ยเอาเอามังกรยุ้ยหน่อยเอามังกรยุ้ยหน่อยกูจะไปเอาบูแล้วบูจะเกิด เฮ้ยเหรียญเป็นเกิดหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจวะ
เซต
อะไรอะไรจะมาทรงมาสับเดี๋ยวก็บ้องหูไอ้นี่
เฮ้ย
เฮ้ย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 ตายเนี่ยตาย
ยังไม่มีเลสยังไม่มีเลส
เฮ้ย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 
ตาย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 
มามันทำไมเนี่ย
มันตลกอ่ะเออกดมา
ตายเลย
ซุปซุปซ้าย
กล้าใส่
เฮ้ย
ซุปซ้าย
เออมาเอาเอาสู้ได้สู้ได้โอ้โห
อ้าวไม่มีเหรียญไทย
เฮ้ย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 อะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยจะตายจะตาย
แลดแลดแลด
พอพอพอเอ้ยกูต้องกลับมารี
พอแล้ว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 
reset ฟาร์มนะ
ดึก
อือฮึ
เนี่ยบ้านเราพยายามดู wave นะตรงนี้สามารถเนี่ยมันปลามันปลาตรงเนี้ยแล้วมันก็จะได้สองฝูงโบเบโบเบอันนี้เราจะขึ้นเป็นแค่ขั้นเล็กไว้นะ
ยังไม่เอาเลสด้วยเฮีย
แล้วเราก็จะออกคีเลย เพราะเราจะเอามาสอยมันแบบว่าหนักหน่วงโบเบโพเพอ่ะเอ้ยมาอยู่มาอยู่เฮ้ยสู้ได้นะงัด
เล่นได้เล่นได้
งัด
เด็ก
ไม่มีงัดพี่ชายงัดไปแล้ว
งัด งัด โอ้ย
ตายแล้ว
เฮ้ยได้เลสว่ะ
งัดไปแล้ว ใจเย็น
ไม่งัดด้าเมื่อกี้อะตายเลยโอ้เล่นไม่เป็นงัด งัดเอองัดตัวอะไรก็ได้งัดไปก่อนงัดไปก่อนเออคิดอะไรไม่ออกงัดไป
โอ้ย คุณไผ่
เฮ้ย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 ป้อมกลางโอ้ยนิวไม่ดูป้อมกลางวะโอ้มึงออกจากทีมกูไปมึงออกจากทีมกูไป
เฮ้ยเฮ้ย ลงไปแล้ว ลงไปแล้วลงไปแล้ว
ไอ้เอ้ยเล่นไม่เป็น
เฮ้ยพี่ใจร้ายใจดำกับผมจังวะพี่ชาย
นิวกูมานิว เออเออ
แลดเอาขวา
มึงทำอะไรวะให้
เออแตกแรก
แลดหายแลดหายแลดหาย
นิวมึงทำอะไรวะ ฮะ มึงทำอะไรไอ้นิวโอ้ยเราต้องออกเป็นกรงกรงเล็บสองอันเอ้ยถุงมือสองอันก่อนนะเพื่อคี
มันเราไม่เข้า
เขี่ยเอ้ยสัตว์
ก็มาดิเฮ้ยเห็นป่ะเห็นป่ะ
มาอยู่นะมาอยู่นะข้างล่างอ่ะ
พักพัก พักพัก
อุ้ยอุ้ยจุกจุกจุกอุ้ยเพียนจุก
พัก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 
ได้ป้อมดิได้ป้อมดิ
เพียนจุก
ได้ไม่กล้าได้ไม่กล้า
เอาดิเอายังไงอะ
เอาดิ
มึงบอกไดแล้วมึงเอายังไง
เอาดิ
เอาอยู่แล้วกูอะ
ไอ้เหี้ยแทงอยู่พี่ชาย
กูอะกูอะของจริง
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยออกไงอะ
เออสวยเฮ้ย
โอ้โห โอ้
แลดแลดแลด
เฮ้ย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 
ไอ้เหี้ย
แลด
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
ไอ้เหี้ย
อะไรอะเฮ้ยอะไรอะเฮ้ย
เหี้ยมา
หิวนมไอ้สัตว์
เฮ้ย เฮ้ยใหญ่กูตายขอร้องใหญ่กูตายยิงยิงยิง
มันมาเรื่อยๆเลยเนี่ยโอ้โหคาเฟ่
เออ
ให้มันมาเรื่อยๆเลยเหี้ยค่าตัวเนี่ย
รถ
อ่าไอ้นิวไม่ช่วยกูวะ ไอ้นิวมึงไปการทำไมวะฮะถามจริง
ตีป้อมอยู่พี่ชาย
โอ้โหตีป้อมแพ้อ่ะป้อมไอ้แล้วมึงป้อมล่างมึงไม่กันกันเลยเฮ้ยโอ้โหทีมกูอย่าง
เดี๋ยวมาป้อมพี่ชาย ตีป้อมพี่ กันไม่ได้กันไม่ได้
โอ้โหคาเฟ่ไอ้สัตว์ตามมันแปด
โหดเลยว่ะ
โซโล่เลย
เห็นป่ะพอเราเราต้องออกเราออกขีไวอะแทงจะยืนไม่ได้นะแทงต้นเกมมันจะหนานิดนึงแต่ว่าถ้าเราออกขีไวอะ
เออ
กูก็จะโดนอ้า
โอ้สามพี่สามสามสาม
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ยเฮ้ยบวกบวก แลดแลด
เอาแม่งดิเอาแม่งดิเอาแม่
วิ่งแม่น้ำมาอยู่วิ่งแม่น้ำมาอยู่
ได้ป้อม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 
งดิ เฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิไหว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 เลยไหวไหวเลย
แล้วจ้า
เออเออเออไหวไหวเลยบอกแล้วไหวไหวเลย อันนี้มันเป็นเกมนำนะเราก็ฟาร์มไปเรื่อยนะเราขึ้นคีเสร็จเราออกอุมินะอุมิเสร็จแล้วเราจะขึ้นเป็นเอ่อมูลาเลยนะ
ไอ้เหี้ย
มูลาแล้วก็จะออกธนูเพราะว่าทำไมถึงออกเป็นมูลาเพราะว่าตัวนี้
เอางั้นเลยนะเอางั้นเลยนะเอางั้นเลยนะ เอางั้นเลยนะ
เกมนี้เป็นแท้งสองนะมันเป็นเทนกับ เอ่อซูเปอร์แมนนะที่เป็นแท้ง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วเราต้องรีบยิงให้มันตายก่อนอ่ะไม่งั้นมันก็จะแบบไถเราไถเรานะ
เฮ้ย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 เอาดิเอาดิ
เชี่ยไม่ถึงอ้าว
อันนี้ก็ตามเกมนะตามเกมเราก็ไล่ฟาร์มจริงๆเมื่อกี้ไม่น่าตายนะเพื่อนเราปล่อยเราตาย
หนีเลย
carry carry ทีมเจมเล่นไม่เป็นนะ
สวย
ก็ต้องทำใจหน่อยตอนนี้
อ้าวอ้าวอ้าวพี่อย่าพลาด
ไอ้แรด
เหี้ยแล้ว
พิงดิพลาดพิงดิไม่เอา
เออ หนี หนี
ไม่เอาไม่เอา
รอดปะวะ
carry ทีมทีมเจมเล่นไม่เป็นนะก็ต้องบอกไว้ก่อน อ่อน
จุกจุก
เฮ้ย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 
อ่อนเกิน
จุก
carry ทีมเจมอะ
ตายดิ
ทำไมเขาดูเหมือนเขาสนุกเขาสนุกกันจังวะ
นี่ เนี่ยพี่ผมไม่ต้องต้องทำอะไรเลยยืนตีป้อมให้พวกพี่หน่อย พี่ดูผมมีประโยชน์ขนาดไหนเนี่ย
จูจุกเหี้ย
ผมไม่ผมมายืนเต็มเลนให้พี่แล้วนะพี่ต้องดีใจนะผมมายืนเต็มเลนให้พี่เนี่ย
ปัด
เป็นไงดูดึงไว้ทั้งสองตัว
งานเยอะนะ
เฮ้ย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 
เอาเหรอไอ้ซุปมึงเอาเหรอมึงเอาเหรอเดี๋ยวก็เดี๋ยวอันติสวนแม่งเลย
สี่สี่
เฮ้ยสู้ได้สู้ได้ ไปไปไป
ไปเลยไปเลยไปเลย
เออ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 
เฮ้ยแมงก้าตัวเดียว
เคลียร์นี้ก่อนก็ได้มามา มาไอสัตว์มา
เห็นป่ะถ้าเราออกของเอ่อคีไวอะแทงจะยืนไม่ค่อยได้นะ
เฮ้ยได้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 
เทียบ เออเจ็บไอสัตว์
เฮียจริงเฮียจริงเฮียจริง
คาเฟ่ตายคาเฟ่ตาย โอ้โหโดนแทงครับป้อม ได้หมดได้หมดได้หมดจะตายหมดแล้ว
โอ้โห
อ้าวแหวนอุ้ย
เย้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยมันกดเกิดแล้วนะ
อุ้ย กดเกิดเหรอกดเกิดเหรอไอ้นิวมึงไปไหนมาเนี่ยโอ้เพื่อนบวกกันมึงไปไหนย่ะโอ้ ดูดิทีมเรามีคนเล่นไม่เป็นนะเพื่อนโอ้ไปมึงออกเกมไปไปมึงออกเกมไปไป มึงออกเกมไปไป
เฮ้ยพี่พี่พี่อย่าหมิ่นผ้มดิใครจะเตะผมของจริง
โอ ของจริงเว้ยมึงปาดาวกระจายชุดหนึ่งมึงหายไปเลยของจริง
เดี๋ยวพี่มอกพี่มอก
เอ้ยเอาดิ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 อันติงัด
เอาละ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 
แล้วจ้า
เอาละเอาละ
อุ้ย
เฮ้ยเอาดิ
เฮีย
เห็นปะ
มวย
เราแรงมากเลยนะตอนนี้เพราะถ้าเรายิงเนี่ยเทไอซุปเนี่ยดูดิดูมันโดนดิ
เฮ้ยเฮ้ยจุกจุก
<laughs>
มวยเดี๋ยวตะมวยตัว damage ตายหมดแล้วตัว damage ตายหมดแล้วเดี๋ยวตะมวย
เห็นปะเราจะแรงมากนะเพราะว่าถ้าเราออกมูลามาโบเบ้มันเลย
ไอ้เหี้ยซุปเปอร์เกิดไอ้สัตว์
นี่ไงเข้าที่หน้า เข้าที่หน้าจริงๆอะไร อะไร เฮ้ยเบื่อจริงแบกไฮเตะโอ้ยเซ็งวะ
เก่งได้ไงพี่เก่งเลยให้แบก
โอ้ยเบื่อวะเล่นไม่เป็นไม่ใช่อะไรหรอก เนี่ยเนี่ยมีมูลาเด้อ
เขาเรียกว่าเขา
ไอ้บ้าซุป
เขาสับมันแหละ
เมื่อกี้คือเทนบางมากเลยยิ่งเราเงินห่างอ่ะแล้วเรายิ่งออกเจาะเกาะไวอ่ะมูลาแทงก็ยิ่งแบบว่าโดนเราล็อกโอ้ยโอ้ย
บางจริงจริง
โอ้ย โอ้
อุ้ย
ยอุ๊ย
มันจะตายหมดแล้วมันตายหมดแล้ว
โอ้หนูก็จะตายแล้วพี่
โอเค
โอ้โหไม่บางวะ โอ้ยอะไรนะไม่บางหมัดว้าวเซ็งว่ะโอ้กูจะฆ่ามึงคนเดียวเลยแหละ อันนี้เกมเราก็นำแล้วนะเราจะทำอะไรก็ได้แล้วนะก็ประมาณนี้นะครับ
โอ้ยมันตี
เฮ้ย
สวยพี่
สำหรับใครที่อยากเล่น Lindis
อู้
พี่ชายช่วยผมด้วย พี่ชาย
ไอ้นิวมึงเลิกโยนดิโอ้
พี่เจมส์ทำอะไร
มึงมาผิดทางปะเนี่ยมึงมาผิดทางปะเนี่ย พี่ซุปมาผิดทางเหรอ อันนี้เราก็ได้เป็นเนี่ยสูตรเรานะก็จะติ๊กไว้ อันนี้ก็ได้มาเป็นไอ้นี่ละ ก็เกิดเฮ้ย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 ยิงยิงนะ
ไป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  ขอ
ปล่อย
ยิงนะพี่ซุปผมยิงนะเฮ้ยเฮ้ยพี่เทนพี่เทนพี่เทนตายพี่เทนตายเลยเอาตายเลยเอาตายเลยกูแรงกูแรงนี่ไง
ไปเราด้วยไหม
เฮ้ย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 
แล้ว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 
เอาพี่แหลดกูใส่ทุก skill เฮ้ยไข่ซ่าตรงนั้นน่ะมีคนโยนมีคนโยนหนึ่งอัตรามีคนโยนหนึ่งอัตรา
มาพี่ อ้า
โอ้โหมีคนโยน
เฮ้ยอยากได้แมงก้า
มาดิมาดิได้
เอ้ยผมมีผม
รอแป๊บรอคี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 บ
มากังก้าดิได้มากังก้าดิได้มากังก้าดิ
ได้แน่ได้แน่
ได้มากังก้าเลยไปเลยเด็กๆ
อะไรอ่ะโชว์ เอาหน่อยดิอยากโชว์อ่ะอยากโชว์อ่ะอยากโชว์อ่ะ
สวัสดีสวัสดี
โหไม่ต้องเล่นแล้วเจมโคตอนนี้
ลำตัดช็อตสุดท้ายช็อตเจ๊
อ้องไอสัตว์
เฮ้ยแหลนยังอยู่เลยฆ่ามันก่อน
อ่ะ
ไม่กันป้อมเหรอกูเอ็นนะไม่กันป้อมกูเอ็นนะเออออกมาให้ออกมาตายซะออกมาตายซะออกมาตายซะ
แรงดิ
พี่ผมบังหมัดให้พี่เลยนะเนี่ยผมรักพี่ขนาดไหนพี่ดูดิ
เออเออเออกูไม่กูมีเกาะเกิดมึงไม่แหกตาดูวะฮะโอ้ยเบื่อจร
บอกเกิดิ
งๆ
บอกเกิดพี่ก็เสีย
เกาะเกิดมากูมีเคียวอีกเอ้าดีไม่ดีกูมีหมัดอีกเอ้าโอ้ยเบื่อพวกเล่นไม่เป็นดูดิเนี่ย ไม่จำเป็นต้องตายก็ต้องตายดูดิเนี่ยมึงเล่นอย่างนี้ไง มึงยังไม่โดนด่าได้ไงบังเพื่ออะไรกูถามมึงจริงนะโอ้ย
สองที เอ้าผมรักพี่ไงผมรักพี่ไง
เล่นไม่เป็นไม่ต้องมารักกูกูไม่รักมึงไอ้เวนไอ้เพื่อนเพื่อนบวกข้างล่างไอ้ยืนตีป้อมกลางกูอย่างชอบเลย
เย้
หล่อเท่หล่อเท่
จริง
ก็เรียบร้อยนะจบลงไปแล้วนะครับผมกับการสอนวิธีการเล่น Lindis ถ้าเล่นเป็นนะก็จะฟาร์มไวนะเพราะว่าเราถ้าเรารู้วิธีการฟาร์มแบบว่าถูกวิธีอะ carry อะยิ่งฟาร์มไวเท่าไหร่ยิ่งดีนะเพราะว่าเราจะออกไปดูดเลนหรือว่าจะออกไปทำ wave ไปทำคนเนี่ยง่ายก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับคลิปนี้กับการเล่น Lindis ถ้าใครดูก็น่าจะเล่นเป็นเลยเราก็พยายามนะพยายามดู map เยอะๆก็ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องของเจมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรที่เจมจะมาสอนเล่นอีกไว้ก็พิมพ์บอกข้างล่างนะครับใต้เป็นคอมเมนต์ก็ได้นะเดี๋ยวเจมจะดูแล้วเดี๋ยวเจมจะมาสอนวิธีการเล่นของตัวนั้นๆอันนี้ก็เป็นเกมนำนะเพื่อนๆทำมาเยอะแต่เราก็ทำมาเยอะแล้วแหละก็ประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็ตัวลาไปก่อนขอบคุณครับผม